โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ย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 ซันนี่ไม่ซันนี่ไม่ไม่ไม่พี่เคิมพี่เคิมนี่เมนูที่ผมอยากจะมาลองนี่ฮะพิซซ่าหน้าผัดไทยกุ้งสดเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับเผ็ดเข้มข้นไส้กรอกก็เปรี้ยวกำลังพอดีนะครับเอ้ยอันนี้เจ๋งเจ๋ง
เอียงซ้าย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะฮะที่นี่เขาเรียกว่าตามธรรมชาติคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ที่มีสัตว์มากมายนะครับแล้วก็จะมีอาหารเครื่องดื่มด้วยนะครับได้ข่าวว่าที่นี่เขาบอกว่ามีพิซซ่าหน้าผัดไทยด้วยเดี๋ยวไปลองกันครับพิกัดร้านนะครับถ้าคุณมาจากอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะให้วิ่งมาตามถนนเพชรเกษมนะครับเลี้ยวขวาเข้าสี่แยกห้วยชินศรีนะครับตรงมาแล้วจะเจอวงเวียนนะครับให้คุณเลี้ยวซ้ายออกช่องทางที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเนี่ยแหละครับร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับจะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะครับเมนูที่ผมอยากจะมาลองนี่ฮะนี่พิซซ่าหน้าผัดไทยกุ้งสดราคาแค่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับแต่ไม่มีเส้นผัดไทยนะจะเป็นเครื่องแล้วก็มีมะนาวมาให้เขาบอกว่าถ้าคุณบีบมะนาวไปด้วยอ่ะจะอร่อยมากนะฮะเดี๋ยวมาชิมเปล่าๆก่อนอืมนี่น่ากินมากดู มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ตัวแป้งบางแล้วก็นุ่มนะฮะส่วนรสชาตินี่ก็จะออกหวานมาหน่อยๆนะฮะบีบมะนาวเหมือนที่เขาบอกอ่าเขาบอกว่าถ้าบีบจะเพิ่มรสชาติ ความเปรี้ยวของมะนาวมันจะมาตัดความหวานอ่ะคือลงตัวเลยอันนี้มาลองได้เลยอร่อยแล้วก็แปลกด้วย นี่ตัวนี้น่าสนใจนี่สปาเกตตี้ทูน่าไส้กรอกอีสานนะฮะจานนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ เฮ้ยตัวนี้อร่อยรสชาติเข้มข้นนะมีความเผ็ดมานิดๆนะหอมพริกมากนะครับหอมทั้งพริกสดแล้วก็พริกไทยพริกแห้งที่เขาใส่ไปเนี่ยนี่ตัวไส้กรอกครับผม ไส้กรอกก็เปรี้ยวกำลังพอดีนะครับเอ้ยอันนี้เจ๋งเจ๋งปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับจานนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะให้มาหลายชิ้นนะเฮ้ยเลยสิบนะ ตอนที่เราถือใกล้ๆจมูกนะกลิ่นมันหอมมากจะเป็นรสชาติหวานแล้วก็อมเค็มมานิดๆตัวปีกไก่เนี่ยกรอบเลยกรอบนอกนุ่มในใจอยากจะสั่งเยอะกว่านี้นะแต่กินไม่ไหว <laughs> มาตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับลาบนักเก็ตนะครับจานนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ เขาทำมาไม่เผ็ดมากนะครับ จะเป็นเปรี้ยวนำมานิดนึงนะฮะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นหอมของข้าวคั่วนะฮะ อันนี้เด็กทานได้ ที่ผมสั่งมานะนี่ก็คือแกงส้มชะอมกุ้งนะครับ สองร้อยสิบเก้า บาทนะฮะ อ่ะคุณดูครับ ชามใหญ่นะเนี่ย อ่ะมีไข่ มีกุ้งเนี่ย คุณดูกุ้งก่อนนะ กุ้งตัวใหญ่นะ จะมีมะพร้าวอ่อนมาให้นะครับ โหน้ำแกงเข้มข้นนะฮะ ผมว่ากลมกล่อมนะ หวานเปรี้ยวเผ็ดพอดีเลยอะตัวนี้เขาทำน้ำแกงมาเข้มข้นนะกินกับข้าวดีกว่า กุ้งเนี่ยสดนะฮะพอเคี้ยวไปเรารู้เลย เด้งๆ เนื้อแน่นๆนะครับ แกงส้มพอกินกับข้าวพอดีมาก อันนี้แกงส้มอร่อย อันนี้เราบอกตามความจริงนะเราไม่ได้อวยนะ คืออันนี้เราตั้งใจมาเที่ยวมากินโดยเฉพาะนะฮะไปดูสัตว์กันต่อดีกว่า อยากดูนก ตรงทางเข้าเขาจะมีนี่ฮะเขาจะมีตะกร้าอาหารสัตว์นะฮะหนึ่งร้อยบาท สามารถเอาคูปองไปแลกน้ำในคาเฟ่ฟรีหนึ่งขวดนะครับไปเดี๋ยวไปให้อาหารสัตว์กันดีกว่า ไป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 เอากินลูก วู้ตัวเล็กตัวเล็ก อันนี้เต่านะครับ ของเต่าเต่ามา ดูเต่าแล้ว อันนี้เต่าครับ โอ้โหเอากินลูก เอ้า อันนี้ม้ากวางนะครับ กวางอยู่ไหนไม่รู้ให้ม้าก่อนเอากิน ฮิวเรียบร้อยจุกรูจุกรูจุกรูเขาบอกเดี๋ยวมันจะมาเกาะนะครับเอาเร็วดิ เราไอเราก็เก่งอาหารจะว่าเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ว โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยพี่มันจะทำอะไรปะ อย่าอย่าเฮ้ยโยช่วยด้วย โอ้ยซันนี่ โอ้ยซันนี่อย่าซันนี่อย่าทำพี่โอ้ยซันนี่ไม่ไม่ไม่หยุด พี่เคิมพี่เคิมนี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาปลา อ้าวนี่ครับกวางน้องกวางอ่ะกินลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตรงนี้ก็เป็นโซนให้อาหารกระต่ายนะครับกระต่ายยังนอนอยู่เลยเอามาลูกกุ๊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 กไม่ใช่ไก่นี่ว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 เอากินเอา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 โหน่ารักน่ารักใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ที่พร้อมไปด้วยธรรมชาตินะฮะมีให้อาหารสัตว์นะครับแล้วก็อาหารอร่อยอร่อยนะครับผมแนะนำที่นี่เลยครับตามธรรมชาติคาเฟ่นะครับอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับมาแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพจเอียงซ้าย Channel ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ